สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับท่านผู้ชมนะฮะเข้าสู่ช่องมามาพาดูนานะครับ กลับมาพบกับผมนะครับคุณ วันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับ มายืนอยู่ที่เมืองแห่งอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็เป็นเมืองหลักของการท่องเที่ยวนะครับ ผมอยู่ที่ตำบลพนานิคมนะครับอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับ ผมวันนี้นะฮะผมมีที่ดินนะครับ พร้อมกับสิ่งปลูกสร้างนะฮะไม่ว่าจะเป็นเอ่อเป็นโรงงานนะครับเป็นโกดังนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับผมเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่ ยี่สิบสี่ ไร่ หนึ่ง งานกับอีก สิบ ตารางวานะครับอยู่ในผังสีม่วงลายนะครับ สามารถดำเนินการนะครับประกอบธุรกิจได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับเป็นบริษัทนะครับหรือว่าเป็นโรงงานนะครับโรงงานต่างๆนะครับ สามารถดำเนินกิจการได้นะฮะ ต้องบอกว่าที่แปลงนี้ที่ผมยืนอยู่นะปัจจุบันนี้นะครับเป็นโรงงานนะต้องบอกว่าเป็นโรงงาน Recycle นั่นเองนะครับก็จะมีโรงงานมีสิ่งปลูกสร้างไม่ว่าจะเป็นบ้านนะครับออฟฟิศนะฮะที่อยู่ในที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวยังไงผมจะพาท่านผู้ชมเดินไปดูกันเลยนะว่าที่ดินแปลงนี้มันมีสิ่งที่มันน่าสนใจหรือว่ามีสิ่งปลูกสร้างอะไรบ้างนะถ้าเกิดท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับเริ่มกันที่หน้าแปลงที่ดินนะครับผมที่ดินแปลงนี้นะอ่าก็คือผมยืนอยู่ตรงนี้แหละนะครับผมอ่าท่านผู้ชมมองเข้าไปก่อนผมไม่เห็นบริเวณด้านในคร่าวๆกันก่อนนะ อ่ามองเข้าไปนะครับคือที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะฮะดูบรรยากาศนะครับทางด้านหน้าแปลงกันก่อนนะอ่าที่แปลงนี้นะครับหันหน้าออกทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับผมติดกับถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่งห้านะครับผมซอยเก้าสายสิบสามนะติดถนนลาดยางเส้นนี้เลยนะท่านผู้ชมนะอ่าทางด้านหน้าแปลงเนี่ยก็จะเห็นมีอ่า หมู่บ้านนะต้องบอกว่าตรงนี้เป็นมันมันเจริญแล้วตามที่ผมบอกไปมีการพัฒนานะครับผมตรงนี้เจริญมีหมู่บ้านจัดสรรขึ้นนะฮะอยู่หน้าแปลงที่ดินแปลงนี้นะจากตรงนี้นะครับซ้ายมือผมนะท่านผู้ชมนะเข้าไปทางตัวเมืองระยองนะไปออกถนนหลักเลยนู่นเลยไม่ว่าจะเป็นไป ไปพัทยานะครับก็สามารถจะเดินทางไปเส้นนี้นะฮะอยู่ไม่ไกลจาก ตัวตัวตัวเมืองพัทยานะครับหรือว่าไปชลบุรีนะครับหรือว่าเข้าตัวเมืองระยองเองก็เช่นกันนะท่านผู้ชมนะอ่ะส่วนทางด้านขวามือผมเนี่ยไปที่อำเภอปลวกแดงนะครับไป มาบยางพรหรือไปอำเภอบ่อวินนะครับไปชลบุรีก็ไปทางขวามือผมได้เช่นกันนะ อ่ะจุดเด่นของที่ดินแปลงนี้ตามที่ผมบอกท่านผู้ชมไปนะครับต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้ไม่ใช่ที่ดินเปล่านะท่านผู้ชมนะเป็นที่ดินที่พร้อมสิ่งปลูกสร้างนะฮะท่านผู้ชมนะมีสิ่งปลูกสร้างนะครับไม่ว่าจะประกอบไปด้วยมีโกดังนะครับมีบ้านนะครับมีโรงงานคัดแยกอ่าตามที่ผมบอกไปว่าที่แปลงนี้นะครับอ่าตอนปัจจุบันนี้อ่าสภาพปัจจุบันนี้มีการทำเป็นโรงงานนะครับ Recycle นั่นเองนะครับที่กำลังดำเนินธุรกิจประกอบก็ยังประกอบกิจการอยู่นะก็ยังดำเนินกิจการอยู่นะครับรูปแปลงก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะท่านผู้ชมนะหน้ากว้างแปดสิบเมตรนะครับด้านความยาวนะฮะห้าร้อยเมตรนั่นเองนะครับผม อ่าเดินเข้ามาท่านผู้ชมนะเดินเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นมีอ่าต้องบอกว่ามองเข้าไปด้านในนู่นเลยสุดด้านในเลยลักษณะของที่ดินที่ผมเดินอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ดินที่ด้านหน้าสูงนะไล่ระดับลงไปนะเป็นที่เนินนะครับผมเป็นที่ลาดเอียงลงไปนั่นเองนะส่วนทางด้านนี้นะครับก็จะมีการถมไว้สูงเลยนะส่วนด้านหลังเราก็จะเป็น ลาดเอียงไล่ระดับลงไปนะอ่าถ้าเกิดพูดง่ายๆก็คือว่าทางน้ำก็คือทางด้านหลังนู่นเลยเวลาน้ำไหลไปนู่นไปลงทางด้านหลังแปลงนะเนื่องจากว่ามีความลาดเอียงลาดชันของอ่าที่ดินนะครับ อ่ะจุดนี้นะครับก็เป็นดินที่ถมไว้นะต้องบอกว่าอ่าดินที่เห็นตรงนี้ก็คือดินที่เอามาจากทางด้านท้ายแปลงนะที่ผมเดินไปเอ่อ survey นะหรือว่าไปสำรวจมารอบนึงก็ต้องบอกว่าจะมีสระนะครับอยู่ลูกนึงนะก็คือขุดดินจากสระด้านหลังนั่นแหละที่จะเอาไว้ให้น้ำไหลลงไปเนี่ยครับผมเอาดินขึ้นมาเอามาถมตรงนี้นะครับถมเป็นระดับเป็นสัดส่วนลงไปนะจะได้มีพื้นที่ใช้งานนะครับหรือว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยต่างระดับกันไปเรื่อยๆนะด้านหน้าเนี่ยก็จะสูงหน่อยแล้วก็ถัดลงไปก็จะเป็นขั้นบันได ต่ำลงไปหน่อยแล้วก็ต่ำเป็น step step กันไปนะแล้วก็ท้ายสุดแล้วก็จะไปเจอสระลูกหนึ่งนะครับที่เอาไว้ทิ้งน้ำนั่นเองนะที่เราเห็นนี่แหละจะไปลงด้านหลังในสระนั้นนะ อ่าเวลาน้ำไหลลงไปเนี่ยก็จะได้ไม่ไม่ไปลงในที่แปลงอื่นนะต้องบอกว่าอยู่ในที่แปลงนี้นะครับ ผมมายืนอยู่ที่โกดังแรกนะท่านผู้ชมนะจากถนนเข้ามานะต้องบอกว่าเข้ามาก็ขวามือเนี่ยตามที่ผมบอกไปว่าเราจะเจอที่ที่มีการถมไว้ที่เนินนั้นอยู่ด้านหน้านะครับถัดมาก็จะเจอกับโกดังโกดังแรกนะครับผมก็จะเห็นเป็นที่เก็บอุปกรณ์นะต้องบอกว่าแบบนี้เลยทางด้านหลังผมนะที่ผมนับได้นะครับโกดังก็จะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สามโกดังนะครับแล้วก็บ้านพักอาศัยนะครับสองชั้นเป็นบ้านตึกสองชั้นอีกหนึ่งหลังนะครับแล้วก็ลานปูนแต่ละโกดังเนี่ยต้องบอกว่าก็จะมีลานปูนแบบนี้ที่ผมยืนอยู่แบบนี้นะอ่าทุกอันเลยทุกโกดังเลยนะ อ่ะส่วนตรงนี้นะครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะต้องบอกว่าเป็นบ้านพักนะครับสองชั้นนะครับเป็นบ้านตึกสองชั้นนั่นเองนะครับผมที่อยู่ในที่แปลงนี้นะครับเป็นสิ่งปลูกสร้างอีกหนึ่งหลังนะครับผมขนาดบ้านเนี่ยก็ต้องบอกว่าหลังใหญ่เลยทีเดียวท่านผู้ชมนะเป็นโกดังด้านหน้านะครับแล้วก็รั้วตัวบ้านเนี่ยจะแยกออกจากกันนะครับผมอยู่ในรั้วรอบขอบเขตของใครของมันนั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวผมไปดูในส่วนของออฟฟิศแล้วก็โกดังด้านในนะครับหรือว่าโรงคัดแยกกันต่อนะครับ อ่า อ่าผมพาผู้ชมนะฮะเข้ามานะครับเมื่อกี้ไปชมโกดังแรกนะโกดังแรกอยู่ทางด้านนี้นะครับผมอ่าต้องบอกว่าสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดนะจากแปลงที่ดินนะครับหันหน้าเข้ามาเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวามือนะอ่าส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านจัดสรรนั่นเองติดกับหมู่บ้านจัดสรร ทางด้านขวามือเข้ามาเนี่ยโกดังแรกนะครับก็จะเป็นโกดังนะครับเก็บสินค้านะส่วนถัดมาเนี่ยจะเป็นบ้านนะเป็นบ้านพักอาศัยเป็นตึกสองชั้นอย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมไปนะครับถัดเข้ามานะครับก็จะเป็น อีกหนึ่งโกดังนะครับอันนี้น่าจะเป็นโกดังที่เอาไว้สำหรับที่จะเอาไว้ตัดเหล็กหรือว่าเอาไว้คัดแยกนะครับคัดแยกประเภทชนิดของเนื่องจากว่าตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปที่แจ้งท่านผู้ชมไปว่าเป็นโรงงาน Recycle นะเป็น Recycle นั่นเองหรือว่า reuse นะครับผมก็จะมีการคัดแยกนะครับผมในส่วนของวัตถุดิบนะคะไม่ว่าจะเป็นเหล็กในการตัดเหล็กหรือในการแยกชิ้นส่วนอะไรต่างๆก็อยู่ในโกดังนี้นะตอนนี้ก็จะมีการทำงานอยู่นะผมก็จะขออนุญาตไม่พาท่านผู้ชมเดินเข้าไปชมนะก็ให้ดูอยู่ตรงนี้ไปนะครับผม อ่าถัดมานะก็จะเป็นออฟฟิศทางด้านนี้เลยนะท่านผู้ชมนะ ออฟฟิศของเราอยู่ทางด้านนี้นะครับ อ่าทางด้านนี้จะเป็นออฟฟิศนะเดี๋ยวเดินเข้าไปดูกันนะเนื่องจากว่าตอนนี้ก็ยังมีการดำเนินกิจการอยู่นะท่านผู้ชมนะถ้าถ้าเป็นโรงงาน Recycle เนี่ยก็จะมีตาชั่งนั่นเองนะต้องบอกว่าตรงนี้ก็มีตาชั่งด้วยนะ ตาชั่งนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะฮะหรือว่าสิ่งปลูกสร้างที่ผมพูดไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นโกดังที่หนึ่งนะครับหรือว่าบ้านพักอาศัยนะ ทุกอย่างนะครับที่มันเป็น สิ่งปลูกสร้างที่มันเป็นโกดังหรือเป็นที่มันไม่ได้เคลื่อนไปได้อย่างเช่นว่าไม่ใช่ที่ไม่ใช่เครื่องจักรนะก็คือให้ท่านผู้ชมไปทั้งหมดเลยนะครับแม้กระทั่งตาชั่งตัวนี้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ ถัดมาทางด้านนี้ก็จะมีการทำงานอยู่นะ อ่า เดี๋ยวเราเดินกันต่อไปนะเดี๋ยวเดินเข้าไปดูนะไปสังเกตนะผมต้องบอกว่าไปสังเกตคร่าวๆนะที่มีเครื่องจักรกำลังทำงานอยู่นี่แหละนะ เนี่ยครับ มีการปั่นนะครับเพื่อจะไปทำเม็ดพลาสติกนะฮะตรงนี้เลยนะครับ อ่าทางด้านในตรงนี้นะครับก็จะเป็นโกดังผมต้องบอกท่านผู้ชมว่าใหญ่นะฮะใหญ่กว่าโกดังแรกที่ผมพาท่านผู้ชมไปยืนตั้งแต่ตอนต้นคลิปมานะต้องบอกว่าอันเนี้ยเป็นโกดังที่เก็บสินค้าหรือว่าคัดแยกเนี่ย จะใหญ่เลยนะขนาดของโกดังเนี่ยเดี๋ยวผมวัดให้นะท่านผู้ชมนะ อ่า ก็ยังมีการทำงานอยู่นะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ประกอบธุรกิจนะครับเกี่ยวกับการ Recycle นะฮะ เป็นโรงงานหรือว่าเป็นบริษัทหรือว่าจะพัฒนาที่ดินแปลงนี้นะครับเป็น โครงการหมู่บ้านนะหมู่บ้านจัดสรรก็ได้นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาดูมาชมนะครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันมาได้เลยนะครับผม อ่ะขนาดของโกดังนี้นะครับของโรงงานนี้นะครับโกดังนี้นะผมต้องบอกว่าความกว้างนะครับผมห้าสิบเมตรนะครับอ่าคูณเจ็ดสิบเมตรนะห้าสิบคูณเจ็ดสิบเมตรนะครับถือว่าเป็นโกดังที่ใหญ่มากนะฮะสำหรับโกดังนี้นะครับผม อ่ะจากโกดังที่หนึ่งนะครับผมโรงงานที่หนึ่งนะอ่ะเป็นโรงงานขนาดเล็กนะฮะถัดมาก็จะมีบ้านนะท่านผู้ชมนะอ่าบ้านที่ผมพาท่านผู้ชมไปดูนะครับเป็นบ้านตึกสองชั้นนะถัดมาก็จะเป็นโกดังที่สองคืออันนี้นะครับโรงใหญ่เลยอันนี้นะครับโกดังที่สามนะกำลังก่อสร้างอยู่นะครับเพิ่งยกโกดังขึ้นมานะครับความใหญ่ก็ ก็น่าจะใหญ่กว่าโกดังแรกนะอ่ามีการยกโกดังนะครับเดี๋ยวรอแค่มุงหลังคานั่นเองนะอ่าสำหรับ โกดังสุดท้ายก็คืออันนี้เลยนะ มาพูดถึงเรื่องราคากันบ้างนะครับกับที่แปลงนี้นะครับเป็นที่แปลงใหญ่นะอยู่ในทำเลศักยภาพตามที่ผมบอกไปนะครับผมราคาที่แปลงนี้นะครับที่แปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับนสสี่จเนื้อที่ยี่สิบสี่ไร่หนึ่งงานกับอีกสิบตารางวานะครับโฉนดผืนเดียวเลยเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยๆนะครับผมราคาอยู่ที่ยกแปลงนะท่านผู้ชมนะพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะฮะที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะไม่ว่าจะเป็นบ้านพักอาศัยบ้านตึกนะครับสองชั้นนะฮะโกดังนะครับแล้วก็ทั้งสามโกดังนะแล้วก็ลานอเนกประสงค์หรือว่าลานปูนนี่แหละนะครับผมอ่ารวมให้ด้วยนะครับพร้อมกับเครื่องอ่าเขาเรียกว่านะตาช่างอ่าตาช่างนะครับผมที่อยู่ด้านหน้านะก็ยกให้ด้วยนะครับราคายกแปลงอยู่ที่ แปดสิบห้าล้านบาทนะท่านผู้ชมนะแปดสิบห้าล้านบาทถือว่าไม่แพงเลยนะท่านผู้ชมอ่าถ้าเกิดเทียบกับที่ดินที่อยู่บริเวณนี้นะท่านผู้ชมนะราคานี้ถือว่าค่อนข้างหายากมากเลยทีเดียวนะกับที่ดินแปลงนี้พร้อมสิ่งปลูกสร้างกับโรงงาน Recycle นะครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่มีโครงการนะครับผมอยากจะมาต่อยอดนะครับไม่ว่าจะเป็นทำธุรกิจเกี่ยวกับ Recycle นะครับหรือว่าไม่ได้ทำเกี่ยวกับ Recycle หรือว่าอยากจะมาทำธุรกิจต่อนะครับทำโครงการหรือว่าโปรเจกต์นะฮะโครงการอสังหาริมทรัพย์นะครับหมู่บ้านจัดสรรหรือว่านะสนใจแค่ที่ดินเปล่านะครับต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ในทำเลที่มีศักยภาพนะท่านผู้ชมนะจากที่แปลงนี้ตามที่ผมบอกไปนะฮะอยู่ใกล้กับ แหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว จังหวัดระยองนะหรือว่าจะเดินทางไปที่ตัว เมืองพัทยานะครับที่ตัวเมืองพัทยาหรือจังหวัดชลบุรีนะครับถือว่าที่แปลงนี้นะครับอยู่ในทำเลที่ ถือว่าทำเลทองเลยทีเดียวนะครับเป็นทำเลธุรกิจนะครับแต่กระซิบบอกนิดนึงนะครับต้องบอกว่าที่แปลงนี้นะครับผมอยู่ใกล้กับโรงงานนะฮะผลิตรถยนต์นะครับ บี วาย ดี ด้วยนะครับผมโรงงานผลิตรถยนต์ บี วาย ดี นะครับซึ่งอยู่กำลังก่อสร้างอยู่ไม่ไกลจากที่แปลงนี้ด้วยนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นสนใจที่จะมาทำธุรกิจต่อนะฮะหรือว่าจะมาต่อยอดต่อหรือว่าท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะทำโครงการอสังหาริมทรัพย์นะครับจะทำหมู่บ้านจัดสรรนะครับอยากจะให้เคลียร์พื้นที่เป็นที่ดินเปล่านะครับก็สามารถที่จะสามารถที่จะเข้ามาคุยกันได้นะสามารถที่จะเข้ามาดูมาชมได้นะครับสามารถที่จะพัฒนาเคลียริ่งให้นะครับผมที่จะ ยกโกดังนะครับออกให้ได้ด้วยนะครับสามารถถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดนะฮะสนใจที่แปลงนี้นะครับ สามารถเข้ามาดูมาชมกันก่อนได้นะครับผมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับกับที่แปลงนี้นะครับผมสามารถจะติดต่อเข้ามาดูมาชมกันได้นะครับตามเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะฮะที่ผมลงไว้ให้ทางด้านล่างนี้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับครับผมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ